อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่ายุค สองที ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาชม Beat R ตัวล่าสุดเลยนะครับ เป็นรถที่ใครๆใฝ่ฝันมากนะครับ ตอนสมัยวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ คันนี้นี่โอ้โห ใครมีครอบครอง บอกได้เลยว่าหล่อขั้นเทพครับ และสภาพตอนนี้ครับดูครับ สวยงามมากครับคันนี้ ล้อแม็กแท้ติดรถมาเลย ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสามเหลี่ยมเลยนะ Beat R รุ่นสุดท้ายนะครับตัวนี้ สวยงามมากครับ เฟริงสวยงาม ดูฮะ คงความเดิมไว้ ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ ทะเบียนก็มาเต็ม ตอง ไม่ใช่ตองครับ คู่เจ็ด มีร่องรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลาอายุรถน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าปี หรืออาจจะ ยี่สิบห้า ปีด้วยซ้ำนะครับ คันนี้ แต่สวยงามครับ สวยงามมากครับ Beat R คันนี้ รุ่น Generation ก็เลยก็ว่าได้นะครับ เรือนไม้สวยงาม แบตเตอรี่หมด ฮ่าฮ่าฮ่าดูล้อครับ ดูความงามของ Beat R คันนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ สภาพนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆได้รับชมเสียงแล้วก็ ราคาอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ดูรายละเอียดไปก่อนนะครับ คันนี้ขอให้รีวิวกันยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถสวยเหลือเกิน คันนี้ไม่ได้ขายไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่ว่ากันเลยนะครับ เพราะรถมันงามแท้ ดูตรงไหนก็งาม ดูหางครับ เหมือน เหมือนมีครีบอะครับ ครีบหาง <laughs> ดูลายไฟฟ้า โอ้โห แสงไฟฟ้า เหมือนเหมือนฟ้าผ่านะครับ เร็วฟ้าผ่านั่นเอง ลองฟังเสียงเครื่องกันนะฮะ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับ เสียงเครื่อง ป๊าดโถโถโถ เงียบกริบ อะไรจะ ครบสมบูรณ์ขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวบอกเมียไม่ขายแล้วเว้ย ขอเมียเก็บไว้อีกคันดีกว่า ไฟหน้าไหม้นะ โอ้ โอ้ย ไฟเลี้ยวอยู่ไหน โอ้ย ไฟเลี้ยวออกอีก เอา อะไรจะครบอย่างนี้ ไฟเลี้ยวก็ออกครบ ไฟหน้าก็ออกครบ แตรดังอีกต่างหาก ถ้าแบตเตอรี่พร้อมนี่ก็คือครบแล้วครับ ระบบไฟ ส่วนไมล์อาจจะขาดไปนะครับ วัดรอบไม่เป็นไร เฮ้ย รีวิวเสร็จบอกราคาเสร็จ ถ้าไม่ได้ราคานี้ไม่ขายแล้วครับ เก็บไว้ครับ ยังพอมีที่เก็บอยู่นะฮะ ป๊าด บีท อาร์ ตัวล่าสุด น้องๆ แอล เอส เลยนะฮะ คันนี้ ไม่บิดกุญแจก็คงไม่ดับแล้วครับ อ่ะ โอ้โห เพียบพร้อมขนาดนี้ เพื่อนๆคิดว่าราคามันน่าจะสักเท่าไหร่ดีฮะ แต่ สำหรับ คนที่ชื่นชอบ ในยุค เก้าสิบ แล้วก็ชื่นชอบ ในตัวของ Beat R อยู่แล้วนะครับ รับคันนี้ไว้ไปเลี้ยงนะครับ ผมคิดราคาให้เลยนะฮะ แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเพื่อนๆคิดว่าหาได้ดีกว่านี้และสภาพดีกว่านี้ราคาถูกกว่านี้ ลองดูครับ ลองเอามาเทียบกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าดูครับว่า เพื่อนๆหาได้ดีแบบนี้หรือเปล่า ราคาถูกกว่านี้และดีกว่านี้ลองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ราคานี้ก็ เก็บไว้โชว์ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีเล่มนะครับ มีเล่มอย่างเดียวเลย ลืมบอกนะครับ รถมีเล่มเขียวอย่างเดียวนะครับ ภาษียกเลิก ไม่มี ภาษีแล้ว มีเล่มและป้ายทะเบียนให้นะครับ ป้ายทะเบียนเจเจ เจ็บเจ็บ ไม่ใช่เอาไปล้มแล้วเจ็บเจ็บนะฮะ ไม่ใช่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง รถอยู่เชียงราย ส่งได้ทั่วไทย แต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน โอนเงินมารถไปถึงมือท่านอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝาก Beat R ไว้นะครับ อ้อมอกอ้อมใจ ของเพื่อนๆที่ชื่นชอบและหลงรัก ในสไตล์ ผู้ชายตัวเล็กๆนะครับสำหรับรุ่นเล็กของค่าย Honda นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ มองไปมองมาก็เหมือน แอล เอส ไปทุกทีแล้วนะฮะ ส่งได้ทั่วไทยครับ ก็ไม่อยากจบคลิปเลยนะครับ เพราะว่ารถมันสวยครับ อยากเอาไว้ ดูเล่นๆนานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาไปก่อนกับ Beat R คันนี้ครับ สวยสดงดงามครับ ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ